เสียงวูบวาบ บ๊ายบาย ปรับตั้งค่า Sound Card เพื่อการฟังที่ชัดเจน สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการปรับตั้งค่านะครับผมในส่วน Sound Card นะครับผมกรณีที่เสียงอ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Screen Reader นะครับอ่านแล้วไม่ชัดเจนนะครับ คืออ่านแล้วมีเสียงวูบวาบนะครับผมหรือเวลาเราฟังวิดีโอนะครับหรือว่าฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเสียงมันวูบวาบมันไม่เหมือนกับต้นฉบับนะครับผมฟังแล้วมันอาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแนะนำการปรับตั้งค่า Sound Card นะครับผมให้เราได้ยินเสียงจริงๆนะครับผมก็คือเสียงเขาถ่ายทอดออกมาอย่างไรก็ให้เราได้รับฟังอย่างนั้นนะครับผมไม่ต้องใช้ในส่วนของ Sound Card นะครับในการปรับแต่งเสียงนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนนี้ก็จะมีข้อสังเกตนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟังจากลำโพงโน้ตบุ๊กนะครับหรือจากหูฟังนะครับผมก็อาจจะดังเบากว่าปกตินะครับผมก็คือฟังแล้วเสียงมันอาจจะดูแห้งๆอาจจะดูไม่มีมิตินะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับแต่ว่าหากว่าใครต้องการที่จะฟังเสียงนะครับให้เหมือนกับต้นฉบับนะครับผมเสียงเข้ามาอย่างไรก็ถ่ายทอดมาอย่างนั้นนะครับก็มาเรียนรู้วิธีนะครับในการตั้งค่า Sound Card ไปกับผมบ็อกไซทีได้นะครับแต่ว่าหากว่าท่านอยากจะกลับไปใช้นะครับเอฟเฟกต์หรือว่าไปใช้ความสามารถของ Sound Card ในการแต่งเสียงก็สามารถที่จะปรับคืนได้อีกเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้วิธีกันเลยครับเดี๋ยวเราก็จะมาอยู่กันที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการเปิดนะครับเมนู Run ขึ้นมานะครับผมโดยการกดปุ่ม Windows R นะครับผม
Run dialog, type the name of a
นี่นะครับเขาจะขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะพิมพ์นะคำสั่งเข้าไปนะครับผม
M size.cpl unselected, Mike.
นี่นะครับผมเป็น double m sys cpl นะครับผมเราก็จะพิมพ์ mm นะครับ
M Mike M Mike.
นี่นะครับไมค์นะครับผมพิมพ์ m 2ตัวแล้วก็ sys นะครับผม
S Sierra.
S Sierra นะครับ
Y, Yankee.
Y Yankee
S, Sierra.
แล้วก็ S Sierra นะครับ dot นะครับ
Dot. C, Charlie, P, Papa, L, Lima, blank.
นี่นะครับผม dot cpl นะครับ Charlie Papa แล้วก็ Lima นะครับผม นี่ก็จะเป็น double M นะครับ sys dot cpl นะครับเมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะกด enter เข้าไปได้เลยครับ
Text desktop list, user, sound dialog.
นี่นะครับผมเราก็จะเข้ามาที่เมนู Sound นะครับ ก็เป็นเมนูแบบเก่านะครับผมแบบคลาสสิกนะครับ เราก็จะเข้ามาจัดการกันตรงนี้นะครับผม เมื่อมาที่ Sound แล้วนะครับ ตัว cursor ก็จะมาอยู่ที่ Playback นะครับผม หรือว่าในส่วนของลำโพงหรือหูฟังของเรานะครับ เราก็จะเลื่อนมายังรายการนะครับที่เราต้องการที่จะปรับนะหรือว่าเป็น Sound Card ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับผม หลักๆแล้วเราก็จะมีในส่วนของ Realtek นะครับผมในส่วนของ speaker นะครับ Realtek Speaker หรืออาจจะเป็น Realtek Headphone นะครับ หรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่นๆนะเขาก็อาจจะเขียนว่า Speaker หรือว่า Headphone นะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนหาได้นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนหา Realtek เลยนะครับ
ลำโพง
Slash.
หูฟัง
Semicolons, Realtek left paren, R right paren, R.
นี่นะครับผมจะเลื่อนมาที่นะครับผมในส่วนของลำโพงและหูฟังของ Realtek นะครับในเครื่องของท่านผู้ชมก็มีไม่กี่รายการก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับ ผมอาจจะมี 2 หรือ 3 รายการนะครับ สามารถที่จะเลื่อน cursor นะครับไปยังการตั้งค่านั้นๆได้นะครับผมเมื่อเจอแล้วนะครับ เราก็จะกดแท็บไปที่ Property เลยนะครับผม
Configure button Alt plus C.
อันนี้ไม่ใช่นะครับ Configure
Set default split button submenu Alt plus S.
อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ Set Default
Properties button Alt plus P.
นี่นะครับ Property โอเค เจอแล้วก็กดเข้าไปครับ
Space.
ลำโพง
ครับผมหลังจากที่เราเข้ามายัง Property แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าการตั้งค่านะครับผม เดี๋ยวเราจะกด Ctrl Tab นะครับผม เพื่อจะไปยังหน้าของ Advanced นะครับเดี๋ยวผมกด Ctrl Tab ประมาณ 2 ครั้งนะครับ
Dialog.
67
Realtek HD Audio Default format grouping. Select the sample rate and bit depth to be used when running in shared mode. Combo box.
24
Bit.
นี่นะครับผมในส่วนของหน้า Advanced นะครับเขาก็จะมายังส่วน ช่องเสียงนะครับผมที่จะให้เราเลือกกำหนดความละเอียดเสียงนะครับว่าจะเอากี่บิตนะครับผมหรือว่ากี่ K Hertz นะครับนี่ตรงนี้
Select the sample rate and bit depth to be used when running in shared mode. Combo box.
24
Bit comma.
48,000
Hertz left per.
นี่นะครับผมเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการมาอยู่ตรง Advanced แล้วนะครับผมแต่ถ้าหากใครกด Ctrl Tab แล้วอาจจะยังไม่เจอเมนูนี้ ก็เดี๋ยวท่านก็อาจจะกด Ctrl Tab ไปอีกนะครับผมเมื่อเรามาถึง Advanced กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกดแท็บนะครับผมไปยังส่วน Signal นะครับ Enhance นะครับผมหรือว่าเป็นเมนูนะครับเช็คถูกนะครับผม Enable Audio Enhance นะครับผมผมกดแท็บไปเลยนะครับ
Test button Alt plus exclusive mode. Give exclusive mode applic signal enhancements grouping allows extra signal processing by the audio device. Enable audio enhancements checkbox checked.
นี่นะครับผมก็แท็บไม่กี่ครั้งนะครับ ก็จะมาเจอนะครับผม Enable Audio Enhance นะครับผมเขาจะเช็คถูกไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการเปิดใช้นะครับเอฟเฟกของ Sound Card นะหรือว่าในส่วนของลูกเล่นของ Sound Card นะฮะที่เสียงอาจจะวูบวาบนะฮะอาจจะดังแบบไม่ตรงกับเสียงนะครับเสียงเดิมๆนะฮะที่มาจากเพลงหรือว่าวิดีโอที่เราเล่นนะครับผมคือเสียงก็จะมีการปรับแต่งนะครับให้มันมีมิติขึ้นฮะแต่เราจะต้องการปิดนะครับผมในส่วนของเอฟเฟกตรงนี้เราก็เอาเช็คถูกออกเลยนะครับผมกด Space Bar ไป
Space. Not checked.
นี่นะครับผมหรือหากท่านใดอยากจะกลับมาเปิดนะครับ ก็สามารถที่จะเอาเช็คถูกนะครับได้นะครับผมเอฟเฟกเขาก็จะเปิดแล้วนะครับผมแต่ในที่นี้เราจะปิดนะครับ เมื่อเราเอาเช็คถูกออกแล้วก็แท็บไปที่โอเค
Restore defaults button Alt plus D. OK button.
นี่นะครับผมแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ
Space. Sound dial.
แล้วก็โอเคอีกทีหนึ่ง
OK button.
กดแท็บมาที่โอเคนะฮะแล้วก็ Space Bar
Space. Desktop list.
นี่นะครับก็จะกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผมเมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เรากดโอเคโอเคมาเรื่อยๆนะครับก็การตั้งค่าก็จะมีผลแล้วนะครับผมตัวเครื่องของเรานะก็จะถูกปิดนะครับผมเอฟเฟกหรือว่าลูกเล่นนะครับของ sound card ที่เขามีมานะครับแต่ละยี่ห้อนะของโน้ตบุ๊กหรือของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะเขาก็จะมีในส่วนของ เอฟเฟกต์ Sound Card นะครับ ให้มานะตอนนี้เราทำการปิดแล้วนะครับลำโพงของเราหรือว่าหูฟังของเราก็จะฟังแล้ว เสียงอาจจะแห้งๆนะเสียงอาจจะกระป๋องกระป๋องหน่อยนะหรือว่าฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยมีมิตินะฮะแต่นี่ก็คือ เป็นเสียง จริงๆนะครับผมที่เขาได้ ถ่ายทอดออกมานะครับหากว่า ท่านใดต้องการ แบบไม่ชอบเนาะว่าโอ้เสียงมันไม่โอเคเลยนะฮะโอเคท่านก็ สามารถที่จะกลับไปเปิดเอฟเฟกต์ได้นะครับผมอย่างไงก็ ลองนำไป ใช้กันได้นะครับผมหากว่ามีข้อติชมประการใดนะครับก็สามารถที่จะ ทิ้งข้อคำถามไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ